สวัสดีครับ วันนี้ผมเป็นตัวแทนจากเพื่อนๆ จะมาพูดถึงเรื่องประวัติกวีไทยและนักดนตรีไทยครับ ถ้าเพื่อนๆ ทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ เขาได้กล่าวมาไว้ว่ามีอยู่ 3 บทเพลงด้วยกัน ถ้าเกิดนักดนตรีท่านใดไม่รู้จัก 3 บทเพลงนี้ จะถือว่าไม่ใช่นักดนตรีที่สมบูรณ์แบบ เพลงที่ 1 คลื่นกระทบฝั่ง โหมโรง ที่ 2 เขมรละออองค์ เถา เพลงที่ 3 ราตรีประดับดาว เถา ซึ่ง 3 บทเพลงนี้คือบทเพลงในพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเอง นอกจากสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้ว ไม่ปรากฏว่ามีพระมหากษัตริย์องค์ใดที่ทรงพระราชนิพนธ์บทเพลงไทย และบรรเลงบทเพลงไทยได้ดีเลิศ เว้นแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่ 2 ผู้ที่ทรงซอสามสายชื่อซอสายฟ้าฟาดเป็นประจำ และเป็นองค์ผู้ให้กำเนิดเพลงบุหลันลอยเลื่อนฟ้า สำหรับผู้ที่ถวายคำแนะนำเรื่องทฤษฎีและการปฏิบัติดนตรีไทยให้แด่พระองค์ก็คือ หลวงประดิษฐ์ไพเราะหรือสอนศิลปะบรรเลง ซึ่งพระองค์เองก็ทรงมีพระปรีชาสามารถ โดยทรงซออู้ได้ไม่นานนัก ก็สามารถพระราชทานคำแนะนำให้แก่องค์พระบรมราชินีได้ ทั้งที่ซออู้และซอด้วงบรรเลงด้วยคนละวิธีกัน พระองค์ทรงศึกษาอยู่ไม่นานนัก ก็ทรงพระราชนิพนธ์บทเพลงได้ดี ดังกล่าวไว้ข้างต้นเพลงดังกล่าวนี้จะไม่ตาย เพราะมีความไพเราะเพราะพริ้งมาก
พระยาประสารดุริยศัพท์ เกิดเมื่อ พุทธศักราช 2403 และถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2467 ชื่อเดิมครูแปลก ประสานศัพท์ มีพี่น้องทั้งสิ้น 5 คน ท่านเป็นพี่คนโต เริ่มแรกท่านเรียนปี่ชวากับครูหนูดำ ครูคนสุดท้ายของท่านชื่อครูช้อย สุนทรวาทิน จนกระทั่งท่านมีฝีมือดนตรีเป็นที่เลื่องชื่อ ครั้งหนึ่งดนตรีไทยได้ไปบรรเลงที่อังกฤษ ในงานฉลองครบรอบ100 ปีของพิพิธภัณฑ์เมืองลิมบลีย์ ครูแปลกได้เดี่ยว เป็นที่พอพระราชหฤทัยของสมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรีย ถึงกับทรงขอให้ไปเป่าถวายในพระราชวังบักกิงแฮม เมื่อจบเพลงได้เสด็จจากที่ประทับ เอาพระหัตถ์ลูบคอครูแปลก แล้วรับสั่งว่า เวลาเป่านั้นหายใจบ้างหรือไม่ เพราะเสียงขลุ่ยดังกังวานอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ครูแปลกได้ติดเหล้าอย่างหนัก แต่ก็ไม่เคยเมาต่อหน้าลูกศิษย์เลย ครั้งหนึ่ง เมื่อพุทธศักราช 2458 พระยาประสารดุริยศัพท์ได้เป่าปี่เพลงพญาโศกประกอบโขนสมัครเล่นตอนพิเภกถูกขับ พระประดิษฐ์ไพเราะถึงปราศว่า นายแปลกเป่าปี่ดีนัก ทำอย่างไรจึงจะได้ฟัง พระยาประสารดุริยศัพท์จึงนำปี่เป่าเพลงทยอยเดี่ยวให้ฟัง ได้รับคำชมว่าเก่งไม่มีใครสู้ แล้วสอนทยอยเดี่ยวตอนขึ้นต้นให้ท่านนิ้วหนึ่ง
ถ้าอยากรู้ข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติม อย่าลืมมาเรียน MUS104 กันนะครับ